โอ้โห
ไฟ LED แบบพกพานะคะ สว่างมากเลยค่ะ แถมมีเซ็นเซอร์นะคะ แล้วก็แบตอึดมาก
แบตก็สามารถชาร์จได้ด้วย USB นะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ
แถมมีขนาดให้เลือกถึง 3 ขนาดนะคะ มีขนาดเล็กขนาดกลาง อันนี้จะเป็นไฟขนาดกลางนะคะ ก็จะมี4ดวงค่ะ ดูความสว่างดิคะ สว่างมากเลย ไฟดับนี่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะคือขนาดใหญ่สุดค่ะ สว่างมาก จริงๆ วิธีการใช้งานของเขานะคะ จะติดตรงราวบันไดก็ได้นะคะ
จะเป็น
ห้องครัวหรือตู้เสื้อผ้าตู้เก็บของก็ได้นะคะสีสันก็จะประมาณนี้เลยแถมยังมีเซ็นเซอร์นะคะ
สี แถม
เวลาคนเดินผ่านนะคะ ไฟก็จะติดอัตโนมัติเลยค่ะ เราซื้อมาทั้ง
ค่ะ
3 ขนาดเลยนะคะ เหมาะกับการใช้งานได้หลากหลายมากๆเลยค่ะติดตั้งก็ง่ายนะคะ
ติด
เขามีที่ติดให้นะคะ ก็เหมาะกับทุกพื้นผิวเลยค่ะออกมาข้างนอกบ้านให้ดูนะคะ
นี่นะคะ
ความสว่างนะคะ เผื่อไฟดับค่ะ สว่างแบบนี้เลย พกพาไปแคมป์นะคะ หรือพกพาไปที่มืดๆนะคะ ก็สว่างแบบนี้เลยค่ะพื้นผิวเป็นแม่เหล็กนะคะ
และถ้าเกิด
ก็สามารถติดได้แบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าข้างหลังตรงนี้นะคะเขามีแม่เหล็กซ่อนไว้นะคะ จะติดตรงไหนที่เป็นวัสดุแม่เหล็กนะคะ สามารถติดลงไปได้แบบนี้เลยค่ะถ้าวัสดุไหนที่ไม่ได้เป็นแม่เหล็กนะคะเขาก็มีตัวติดมาให้นะคะ
หรือ
ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
ปรับ
ความสว่างได้นะคะ แล้วก็ปรับเฉดสีได้ด้วยนะคะแบตหมดนะคะ
ค่ะ
ก็แค่ชาร์จด้วย USB ค่ะเขาก็แถมมาให้ด้วยค่ะสนใจกดลิงก์ตะกร้าเหลืองได้เลยนะคะ
สน